เทคน,ทนิดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมก็นะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยิยนดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบชา n นลนัดเอโตะนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, a n d you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're irresponsible Too many obstacles, you gotta stop it, yo You gotta take it slow, you can't be a pro No, w it's your time no more ก่อนจะไปชมคลิปกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดต่อพูดคุยสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถแอดเฟซหรือเพจ กดไลค์เพจนะผมแล้วทักไปในอินบ็อกซ์ได้นะครับก็สำหรับลิงก์ติดต่อเพิ่มเติมจะแนบไว้ในทุกคลิปนะคผมตรงในรายละเอียดคลิปนะผมสามารถกดลงไปดูกันได้นะผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะมีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะผมแน่อย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนน้ำมันเบรกแบบเต็มระบบนะครับอ่าแบบเต็มระบบเลยนะผมโดยเราจะใช้แบบของที่อยู่ในบ้านเรานะผมมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะผมโดยวันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ามันเบรกแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวรอชมในคลิปนะครับผมก็สําหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นี่นะครับอย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมเลย นี่ผมเอาขวดน้ำหอมเก่ามาทำไหมแล้วก็มีสายยางสั้นๆอันนึงนะครับผมอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้เป็นตัวพระเอกนะครับก็คือหัวน้ำหอมเราไม่ได้ใช้ทั้งขวดนะผมเราใช้แค่ตัวหัวปั๊มของมันนี่นะครับผมเดี๋ยวจะใช้ทำอะไรยังไงนั้นโอเคไปเราไปทำกันเลยนะผมก็อันดับแรกเลยนะผมเราก็ต้องใช้สายยางตัวสั้นนี้นะครับผม เอามาต่อกับปัก๊กตรงที่จะเปิดน้ำมันเบรกตรงนี้ออกนะผมโอเคไปเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับโอเคนะผมในขั้นตอนแรกนะครับผมของการทำนะแล้วก็ใช้หัวปั๊มของตัวขวดน้ำหอมนี้นะครับผมนี่นะตัวนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ถอดตรงตรงที่เป็นท่อตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็เอานี่นะครับผมถอดออกแล้วนะเราก็เอาสายยางนะครับผมท่อยางตรงนี้นะครับผมสวงเข้าไปตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วปลายอีกด้านหนึง่งปลายตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ไปตรงปลั๊กตรงนี้นะครับโอเคก็อย่าลืมประแจเบอร์แดนะครับผมประแจแหวนข้างหรือประแจร,รวมก็ได้นะครับผม เอามาไขตรงนี้ออกนะครับโอเคนะครับผมเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับนะคุณผู้ชมเห็นไหมโอเคนะครับ นี่นะจากนั้นนะครับผมเราก็ทําการปั๊มตัวนี้นะครับผมให้น้ามันมันไหลออกมานะครับผมซึ่งน้ํามันที่มันดําๆอะ่ะมันจะอยู่ในลูกสูบตรงนี้นะผมของปั๊มล่างนะครับผมเราต้องถ่ายออกมาด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นการถ่ายแบบปกตินะครับผมเขาจะใช้วิธีกรรม เบรกบนนะครับผมกำปั๊มบนแล้วก็เปิดตรงนี้ออกนะครับเชื่อนี้ผมมันหลังนะโอเคเดี๋ยวเราปั๊มกันนะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับวิธีขั้นตอนในการทำนะผมก็ง่ายๆนะผมแล้วก็ปั๊มหัวตรงตัวกดตัวนี้นะครับผมให้น้ำมัน ให้มันดูดน้ำมันออกมานะผมจากปั๊มตัวนี้นะผมออกมาให้หมดนะครับผมก็<อ>เราก็เปิดปลั๊กตรงนี้ไว้นะครับผมนี่นะเปิดไว้นะครับผมโอเคแล้วเราก็ปั๊มเลย,ยนี่นะนี่นะครับเห็นไหมผมชมเห็นไหมเห็นละอองที่มันออกมานะนี่แหละ ก็ทําทการปั๊มนะครับผมนี่นะครับนี่นะมันก็จะดูดน้ำมันออกมาจากปั๊มนะครับนี่นะน้ำมันที่ดำมันแบบดำดำนะครับผมโดยที่ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งแหละ มันสะดวกกับการที่เราทําคนเดียวนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องไปกำปั๊มบนนะครับผมเราไม่ต้องไปไล่ปั้มบนให้มันแน่นแล้วค่มาเปิดปั้มล่างนะครับซึ่งวิธีเนี้ยมันก็ง่ายนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะนี่นะแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมเ,ม,นออนมเห็นมันออกไหมผู้ชมเห็นมันออกไหมเนี่ยมันก็จะดูดเห็นไหม แต่เราต้องเปิดตรงนี้ไว้ด้วยครับเปิดตานะเห็นน้ำมันมามันดำดำนะโอ้โหอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมต้องขยับกล้องออกมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าละอองน้ำมันเบรกมันพ่นมาโดนหน้าเลนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอามาประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมน้ำมันดำาำนะครับผมมันจะเริ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับผมคือถ้า คุณผู้ชมนะครับผมสามารถหาหัวปั๊มแบบนี้นะที่มันตัวใหญ่แล้วก็จับถนัดมือกว่านี้ได้นะครับผมก็สามารถเอามาทําในลักษณะแบบเดียวกันนี้ได้เหมือนกันนะผมแล้วก็มันก็จะใช้เวลาเร็วกว่าหัวเล็กแบบนี้นะผมเพราะว่าระยะที่มันกดเนี่ยมันจะมีระยะมากกว่านี้นะผมมันก็จะทําให้เราปั๊มได้ง่ายนะผมไม่เมื่อยด้วยนะโอเคอ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือในลักษณะของในตำแหน่งของตัวกระปุกข้างบนนี้นะผมให้เราเติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปด้วยนะครับผมนี่นะอันนี้ผมก็เติมเข้าไปนิดหนึ่งแล้วนี่นะครับอย่าให้น้ำมันเบรกตรงกระปุกเบรกข้างบนนี้มันหมดในระหว่างที่เรากดปั๊มด้านล่างนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีอากาศเข้าไปในระบบนะครับผมซึ่งการทําแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการไล่เบรไปในตัวได้เลยนะครับผมเพราะว่าทําไมผมถึงบอกแบบนี้ใช่ไหมครับสังเกตว่าหัวปั๊มตัวเนี้มันจะมีลูกปืนนะครับผมอยู่ข้างในมันจะมีลักษณะของตัววาล์วการกลับเอาง่ายๆคือเช็ควาล์วนะครับผมมันจะดูดอย่างเดียวมันจะไม่ วิ่งลมมันจะไม่วิ่งย้อนกลับเข้าไปในระบบนะครับมันก็ในจังหวะที่เราปั๊มมันก็จะดูดน้ํามันจากในกระปุกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ไม่มีอากาศใช่ไหมพอเราทําเสร็จพอน้ํามันในชุดปั๊มล่างเนี่ยน้ามันที่สุกปรปกมันออกไปหมดแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นน้ํามันใหม่เราก็สามารถที่จะขันตัวนี้กลับ แล้วก็ใช้งานเบรกได้เลยนะผมหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถที่จะไล่ลมออกอีกนิดหน่อยได้นะผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่สำหรับผมอะก็คือผมก็จะไล่แบบนี้แล้วก็ผมก็ขันปิดเลยนะผมมันก็จะเป็นการเสร็จในแบบการไล่เบรกแบบรวดเร็วนะผมโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปทำกันต่ะนะครับ ต้องเติมข้างบนก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูกระปุกน้ำมันเบรกบนนะครับอันนี้คือน้ำมันเบรกใสๆนะครับผมที่ผมเติมเข้าไปเดี๋ยวเราก็มากดไล่ ด้านล่างออกนะครับผมนี่นะมากดไล่ด้านล่างตัวนี้ออกนะครับผมโอเคไปกดกัน <Okay. S 2> อันนี้คือน้ำมันเบรกที่มันออกมานะผมเห็นไหมดำๆเดี๋ยวเติมข้างบนอีกสักรอบหนึ่งถึงสองรอบนะผม,ผมก็จะโอเคละเสร็จละ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับของการเติมน้อนเด็กทัง้งบนในการทำนะครับผมเราต้องอพยายามที่จะเปิดปลั๊รตรงนี้นะครับผมให้มันให้มันคลายตัวนะอย่าให้มันแน่นนะครับต้องหาอะไรหลอกมันมันคม โอเคไปต่อครับ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมอันนี้ก็ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสังเกตดูสีน้ํามันเบรกของผมนะครับเห็นไหมอยู่ในสายยางอยู่ในท่อยางตรงนี้มันมีความใสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือน้ํามันที่เราปั๊มออกมานะผมเห็นไหมนะครับอันนี้คือน้ํามันที่มันดําๆน้ำมันเบรกที่มันดำาๆอยู่ตรงปั๊มล่างนี่นะผมอยู่ในลูกสูบเนาะของปั๊มล่างนี้ที่เราใช้ หัวปั๊มแบบนี้นะครับนี่นะหัวปั๊มแบบนี้ในการปั๊มออกนะคผมซึ่งใช้เวลาก็ไม่นานมากนะผมแล้วก็สามารถทําได้ง่ายทําได้ด้วยคนเดียวก็ได้นะผมนี่นะโดยที่เราไม่ต้องแบบมากรปั๊มบนอย่างนี้นะผมกรรมกรมกรกกกกกกให้มันตึงมือแล้วก็มันต้องกรามค้างไว้แล้วก็ ต้องมาเปิดข้างล่างปักข้างล่างนี้แล้วให้น้ํามันมันระบายออกมานะผมซึ่งมันในส่วนตัวผมผมคิดว่ามันมีความยุ่งยากนะครับผมแล้วก็มันต้องแบบมันอาจจะมีหกบ้างอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมก็ได้มองดูนะครับ,บอุปกรณ์ที่มันแบบเฮ้ยสามารถที่จะนํามาลดขั้นตอนตรงนี้นะครับผมก็ ได้ไปเจอหัวที่เป็นขวดน้ําหอมนะผมซึ่งมองดูการทํางานของมันแล้วมันมีเช็คบาลในตัวก็ลองเอามาใช้ดูนะผมซึ่งผลที่ได้ก็เกินคาดนะผมนี่นะเกินคาดสามารถสามารถใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้ดีสามารถทํางานคนเดียวได้นะผมโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยให้เราไล่น้ํามัน ในระบบไปในตัวด้วยนะครับผมไล่อากาศไปในตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเติมน้ํามันเบรให้มันเต็มกระปุกตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ดนไหมแล้วเราก็ปัม๊มตัวข้างล่างน,นี้มันก็จะดูดเฉพาะน้ามันลงมาให้มันเต็มในระบบนะครับผมโดยที่ไม่มีอากาศเข้าไปในระบบเลยโอเคนะครับผมก็สําหรับคลิปนี้นี่เป็นเทคนิคดีๆนะครับผมสําหรับใครที่คิดอยากจะเปลี่ยน น้ำมันเบรกไล่น้ำมันเบรกในระบบใหม่นะครับผมก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับผมสามารถทำได้แบบง่ายๆอุปกรณ์ก็หาง่ายใช้เวลาก็ไม่นานนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะ่าจะมีแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหนะ้าก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ช่องนัดเอโตด้วยนะครับผมถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวจะรีบนำมาทําคลิปให้ชมกันนะครับผมโอเคฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไปจริงๆละสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม